เอาละเอาละแนะนำตัวมาได้เลยนะ
สวัสดีครับ ผม Saiger Salvador อายุ 22 ปีครับ
มาจากโรงเรียนตำรวจสินะ แถมมากันเยอะซะด้วย
ใช่แล้วครับ พวกเราตกลงกันไว้ว่าจะมาทำงานที่เดียวกันหลังเรียนจบครับผม
ดูจากผลการเรียนแล้วถือว่ายอดเยี่ยมกันทุกคนเลย อาจจะขาดเพียงแค่ ประสบการณ์ทำงานจริงๆแม้ฉันจะถูกใจซะแล้วสิ
ขอความกรุณาช่วยชี้แนะด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มการสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะ ทำไมถึงอยากมาเป็นตำรวจงั้นเหรอ
มันเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กนะครับ อยากจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม
แล้วความยุติธรรมที่ว่าสำหรับนายแล้วมันคืออะไรงั้นเหรอ
สำหรับคนอื่นอาจจะเป็นการลงโทษหรือจัดการเหล่าผู้ร้าย แต่สำหรับผมแล้ว ความยุติธรรมนั้น ก็คือการได้ปกป้องและดูแลผู้ที่อ่อนแอกว่าครับ
ดีมากดีมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จงอย่าลืมความยุติธรรมของนายซะล่ะ ไซเกอร์
ครับผม
ถือว่านายสอบผ่าน ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้
ฝากตัวด้วยนะครับ
รายงาน รายงาน มีนักโทษก่อจลาจล ย้ำ มีนักโทษก่อจลาจล ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายเตรียมความพร้อมโดยด่วน ย้ำ ขอให้เตรียมความพร้อมโดยด่วน
ไปไปไป
ตอนนี้แหละได้เวลาแหกคุก อย่าไปกลัวบุกเข้าไปเลย
ไปไปไป
อ้ายเอาแต่เห่าก็อยู่ได้ น่ารำคาญชะมัด เดี๋ยวปัดยิงทิ้งแม่งเลย ไอ้พวกสวะ ไอ้พวกชิงหมาเกิด